เท่าไหร่คะ
ร้อยสี่สิบเก้าจ้า
โอนนะคะ
ได้ค่ะ
อ้าว น้ำพริก
อ้าวมะเหมียว
ซื้ออะไรหรอ
อ๋อ เรามาซื้อตัวนี้อ่ะ
เธอไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราหรอ ตัวนี้เราก็ขายอยู่
เราไม่ค่อยมีเวลาดูหรอก นี่เราก็ผ่านมาเราก็เลยแวะมาซื้อ
นี่เธอจ่ายตังค์ยังอ่ะ มาซื้อกับเราดีกว่า
เออ
แล้วของเธอขายเท่าไหร่หรอ
เราขายร้อยสามเก้าเองเธอ
งั้นเธอส่งเลขบัญชีมานะ เดี๋ยวเราโอนให้ น้องคะ อันนี้พี่ไม่เอาแล้วนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ งั้นพี่ขอรหัส Wi-Fi หน่อยนะคะ จะโอนตังค์ให้เพื่อน
อ๋อ ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่ซื้อแล้วยังจะมาขอรหัส Wi-Fi อีก ถ้าเป็นที่อื่นเขาจะให้ไหมเนี่ย
อุ๊ย ร้านนี้มีตัวทดลองด้วย แป้งเนื้อดีจังเลยราคาเท่าไหร่เนี่ยโห ร้อยกว่าบาทเลยเหรอ ไม่มีตังค์ซื้อหรอก
ทำได้นะคะ
เดี๋ยววันหลังมาดูใหม่นะคะ วันนี้รีบ
อ๋อค่ะ ป้าคนนี้มาลองแป้งทุกวันแต่ไม่เห็นเคยซื้อเลย มาทาทุกวันแต่ไม่เคยซื้อแบบนี้ไปซ่อนซะเลย ดูสิจะทาอะไร
ฮะ ตัวทดลองหายไปไหน
สวัสดีค่ะคุณพอลล่า <gasps> นี่คุณไม่ได้แต่งหน้ามาเหรอ
ค่ะ คือว่า
กฎของที่นี่คือต้องแต่งหน้ามาทำงาน คุณลืมเหรอคะ
พี่ขอโทษค่ะ พอดีแป้งพี่หมด
คนอื่นที่เขาพร้อมทำงาน รอคิวอีกเยอะนะคะ
ค่ะ
มะเหมี่ยวเป็นไงบ้างเมื่อวานไปเที่ยวบ้านเราสนุกไหม
สนุกมากบ้านเธอดูหรูหราดีเนาะ
งั้นวันหยุดหน้าเปลี่ยนไปเที่ยวบ้านเธอดีไหม
เออจะไปบ้านฉันเหรอ พอดีว่าพ่อกับแม่เราไปต่างประเทศไม่รู้ว่าจะกลับวันไหน
งั้นรอพ่อแม่เธอมาก่อนก็ได้เนาะ
แม่พรมะเหมี่ยวอยู่ไหม
อ้าวชมพู่มะเหมียวไปทำงานอยู่ในเมืองเนี่ยลูก เป็นปีแล้วยังไม่ได้กลับมาบ้านเลย
โห เป็นปีเลยเหรอแม่ งั้นปะเดี๋ยวหนูพาไปหามะเหมียว
จอดจอดจอดชมพู่จอดจอดนี่ไงร้านนี่ไง
แม่แน่ใจนะร้านนี้แน่นะ
ใช่ใช่แม่เคยโทรคุยกับมะเหมียวอยู่มะเหมียวบอกว่าร้านสีชมพู เนี่ยชื่อร้านอันนา
ไปแม่ไป
เดี๋ยวลูก มันดูหรูหราไปแม่ไม่กล้าเข้าไปหรอก
มะเหมี่ยวยายแก่คนนั้นเป็นใครมายืนน้ำด้อมมองๆอยู่หน้าร้านน่ะท่าทางดูมีพิรุธจะมาขโมยของหรือเปล่า
น้ำพริก เธอไปบอกเขาสิ อยู่ที่นี่ไม่มีของคนแก่ขายหรอก เธอไปไล่เขาออกไปเลยไป
ยายจะเอาอะไรจ๊ะ ที่นี่เป็นร้านเครื่องสำอางไม่มีหมากพลูขายหรอกจ้า
ยายจะมาหาลูกสาวน่ะ
ที่นี่ไม่มีลูกสาวยายหรอกแก่แล้วหลงลืมไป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 
อ้าวมะเหมียวเดินตามหาตั้งนาน
อ้าวชมพู่เธอมาได้ยังไง
ฉันก็พาแม่มาหาเธอนั่นแหละ เห็นแม่บอกว่าเธอก็ไม่กลับบ้านเป็นปีแล้ว
ชมพู่เธอพาแม่กลับบ้านไปก่อนนะ
ทำไมเหรอมะเหมียวแม่อุตส่าห์มาหาเธอเลยนะ
ที่นี่เขาไม่ให้ญาติมาหา เธอพาแม่กลับไปก่อน เธอพาแม่กลับไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันตามไปหาที่บ้าน
เออเออก็ได้
เป็นยังไงบ้างชมพู่เห็นมะเหมียวไหม
ป้าป้าเมียกลับไปก่อนเดี๋ยวมะเหมียวจะตามไปหาที่บ้าน
ทำไมล่ะ
เขาไม่ให้ญาติมาหาเดี๋ยวมะเหมียวจะโดนไล่ออกปะ
ไปไป
เกือบไปละ
เฮ้ยผับปิดตีสองแต่นี่มันตีสามแล้วทำไมมิทินยังไม่มาอีก
วันนี้สาวๆกรี๊ดเต็มเลยว่ะ
คนมันหล่ออย่างนี้แหละ
ผู้หญิงคนที่จับมือแกสวยมากเลยว่ะ
มิทิน
เอ้า พี่พอลล่าทำไมยังไม่นอนอ่ะ
พี่นอนไม่หลับเลยมานั่งรอเธอ
มิทินงั้นเรากลับก่อนนะ
โอเคเพื่อนเดี๋ยวเจอกันเข้านอนกันเถอะที่รัก
มิทินพี่เห็นเสื้อตัวนี้เท่ดีพี่ก็เลยซื้อมาฝาก เอาไว้ใส่ไปเล่นดนตรีนะ
ขอบคุณครับพี่พอลล่า เต๋าทำอะไรล่ะ
สั่งสายพินใหม่สายเดิมมันขาด
เต๋าทำไมไม่ซื้อแถวนี้สั่งเอาค่าส่งมันแพงจะตาย
สั่งใน TikTok Shop ไงส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำนะ
จริงเหรอ TikTok Shop ของแพงไหมใกล้จะวันเกิดพี่พอลล่าแล้วอยากซื้อของขวัญให้พี่พอลล่าแต่เราไม่มีเงินเลย
อืมอยู่ริมโขงก็มีงานแข่งเรือเราไปเล่นดนตรีเปิดหมวกกันไหม
เออดีนะดีนะ
วิทินไปกันเถอะ
ผมไปก่อนนะพี่พอลล่าคืนนี้นอนเลยเลยนะไม่ต้องรอผมนะไปเพื่อน
วันนี้ผับปิดแล้วพากันออกไปไหนต้องมีอะไรปิดบังเราแน่ๆ
โอ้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 
มิทินเธอชอบแบบนี้ใช่ไหม
เอ้าพี่พอลล่ามาได้ยังไง
ถ้าเธอชอบแบบนี้ทำไมไม่คบกับสาวๆสวยๆมาคบกับคนแก่แบบพี่ทำไม
พี่พอลล่าฟังผมก่อน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคนสวยของผม
กลับไปหาสาวๆของเธอเถอะ
สาวของผมก็อยู่ตรงหน้าผมนี่ไงครับ
ไม่ต้องมาทำเป็นปากหวานเลย
เปิดดูดิ ของพวกนี้ผมตั้งใจสั่งให้พี่เลยนะ
โหเยอะแยะเลยมีแต่ของน่ารักทั้งนั้นเลยทำไมเธอมีเงินซื้อล่ะ
ผมสั่งใน TikTok Shop ครับส่งฟรีไม่ยั้งส่งได้ทุกวันไม่มีขั้นต่ำลดเยอะลดหลายต่อด้วย
เธอคิดดีแล้วเหรอที่จะอยู่กับคนแก่แบบพี่
ไม่ต้องคิดเลยครับผมรักหมดใจไปแล้วรักนะครับคนแก่ของผม
ร้านนี้ไม่มีแอร์เหรอทำไมร้อนจังเลย
ลูกค้ามีอะไรหรือเปล่าคะสอบถามได้นะคะ
ฉันร้อนจะมาถามอะไรล่ะไม่มีแอร์เหรอเนี่ย
อ๋อแอร์มีค่ะแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเปิด
เวลาของเธอคือเวลาไหนถ้าเราร้อนอย่างนี้ฉันจะออกไปเดินห้างดีกว่า
ใจเย็นๆนะคะลูกค้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พี่นิวคะลูกค้าร้อนเปิดแอร์ได้ไหมคะ
กฎของร้านคือถ้าไม่ถึงบ่ายโมงสิบเก้านาทีห้ามเปิดแอร์ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้มันบ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะ
และกฎของร้านก็บอกว่าถ้าไม่มีแดดห้ามเปิด
แดดไม่มีแต่ว่าตอนนี้มันร้อนมากเลยนะคะ
แดดไม่มีมันจะร้อนได้ยังไงมะเหมี่ยว
แต่ว่ามันร้อนมากเลยนะ
เธอจะบ้าเหรอไม่มีแดดมันก็ร้อนได้เธอรู้จักไหมมันอบอ้าวอ่ะ
ก็เปิดพัดลมให้อยู่นี่คะ
ฉันต้องการความเย็นฉ่ำๆของแอร์มันจะได้เลือกของแบบสบายใจ
คุณพี่จ่ายค่าไฟให้ทางร้านเหรอคะ
ถ้าจะประหยัดขนาดนั้นเธอก็จะเสียลูกค้าอย่างฉันฉันไม่ซื้อฉันจะไปเดินห้าง
ลูกค้าคะลูกค้าใจเย็นๆก่อนนะคะ
อย่ามาจับฉัน
มาซื้อทีละสิบยี่สิบยังจะมาขอเปิดแอร์
พี่คะมีแป้งตัวไหนที่ทาแล้วไม่โอกโลก
แป้งที่ทาแล้วไม่ลกโลกเหรอคะลูกค้า
โอกโลกค่ะ
ลกโลก แป้งทุกตัวทาแล้วไม่ลกโลกนะคะลูกค้า วัสดุก็ย่อยสลายง่าย ไม่ลกโลกหรอกค่ะ
เออช่างมันเถอะค่ะแล้วมีที่หลบขนไหมคะ
ที่หลบฝน ข้างนอกฝนไม่ตกนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็ไม่มีร่มขายด้วยค่ะ
ทำไมพนักงานร้านนี้เข้าใจยากจริงๆ
ร้านเครื่องสำอางจะมาขอซื้อที่หลบฝน เฮ้ย
พี่คะ
ว่าไงคะน้อง
มีดินสอเขียนคิ้วหัวเปเปไหมคะ
เป มาซื้อเครื่องสำอางแล้วยังให้พนักงานเปอีกเหรอคะลูกค้า
ไม่ไหวแล้วนะไม่ส่งไม่ซื้อมันละ
เอนไซม์ cleanser วิปโฟมเนื้อเนียนนุ่มของมิซูมิทำความสะอาดและผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพมีทั้งหมด สาม สูตร สูตร acne ลดสิวผดสิวอุดตัน มี ceramide ห้า
มี
ชนิดช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ตอบโจทย์มากสำหรับคนเป็นสิวผิวมัน หลอดสีชมพูสูตร Bright มีสารสกัดจากมะขามและน้ำเลมอนช่วยลดความหมองคล้ำและเผยผิวกระจ่างใสใครที่มีปัญหาริ้วรอยต้องใช้สูตรคอลลาเจนเลยค่ะ
ช่วย และ
มีคอลลาเจนช่วยให้ริ้วรอยจางลงผิวเรียบเนียนและมีความชุ่มชื้นขึ้นอีกด้วย
ค่ะ
สำหรับลูกค้าที่อยากจะเปิดบิลกับร้านอันนา มาดูกันว่าลูกค้าเลือกอะไรไปบ้าง บอกเลยว่าคุ้มได้กำไรแน่นอน เปิดบิลเริ่มต้นในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ลูกค้าก็เอาไปบวกกำไรเพิ่มได้เลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะเปิดบิลกับทางร้านเรา ทักแชทหาน้องแอดมินได้เลยนะคะ
ดีไหม เปิดบิลแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทก็ได้สินค้าราคาส่งไปขายแล้ว ไม่ต้องเสี่ยงกับของหมดอายุ ของขายไม่ออกแล้วจะหมุนเงินไม่ทัน ค่อยๆเติมไปทีละนิดตามกำลังที่ขายได้ สนใจเปิดบิลกับอันนาทักมาได้เลยนะคะ
นิวนิวนิวออกไปซื้อผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มให้แม่หน่อยแม่จะซักผ้า
วันหยุดหนูหนูต้องการนั่งโง่ๆอยู่ที่บ้านแม่อย่ามาใช้หนู
โอ้แกจะมานั่งโง่อะไรจะปล่อยให้บ้านมันรกอยู่แบบนี้เหรอ
ถ้างั้นแม่ก็สั่งในแอปอันนาช็อปบึงกาฬสิเขามีบริการมาส่งถึงหน้าบ้านเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอแต่อันนาช็อปเขามีแต่เครื่องสำอางนี่
โอ้ยแม่เชยมากเดี๋ยวนี้อันนาช็อปเขามีทั้งเครื่องสำอางของใช้ในบ้าน พวกสบู่แชมพูผงซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มมีหมดเลยนะแม่
เอองั้นสั่งให้แม่เลยน้ำยาล้างห้องน้ำก็หมด
พี่มิทีนทำอะไรอ่ะ
จัดออเดอร์ให้ลูกค้าครับ
โห วันนี้ลูกค้าสั่งของเยอะเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้ว ผมส่งถึงหน้าบ้านเลยนะ มิทีนมาแล้วครับ
เอ้าไม่ได้สั่งมิทีนนี่
ผมซื้อมิทีนครับ มาส่งของร้านอันนาช็อปครับ
อ้าวเหรอขอบคุณค่ะว่าแต่ค่าส่งเท่าไหร่คะเนี่ย
ค่าส่ง สิบเก้า บาทครับฝนตกแดดออกขี้เกียจออกจากบ้าน อันนาช็อปส่งถึงหน้าบ้านคุณถึงที่นะครับ